ทรพี ทรพีผมมาแล้ว เบิ่ง เสียบขึ้นอยู่ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปครับ ใส่ปลาแดก ปลาแดก ใส่หลายแซ่บหลายปลาแดก เข้มๆ เลยเนาะ แซ่บมือเนาะ เอาตอนใส่นำเด้อพี่น้อง เอาตอนใส่ ตอนนำพอดีฉีกเด้เนาะ จกเอาไปวะ ใส่ตอนนำจักสองตอนพอดีฉีก นัวดี เฮ้ย ชูรส ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง โจก หมอยล้นเนาะ น้ำตาลเปรี้ยวหวานเด้ เฮ็ดเป็นน้ำจิ้ม ต้องเฮ็ดเปรี้ยวหวาน บ่เฮ็ดเป็นน้ำจิ้มนะครับ เฮ็ดเป็นน้ำจิ้มบักหอยเด้ เนี่ยพี่น้อง บักหอย ไปบักใหญ่พี่น้อง ใหญ่มากเลย พี่น้องบักใหญ่ นี่สิพาว่าใส่บักหอยกับตำบักหุ่ง ใส่บักหอยดิบพร้อม ดิบพร้อมสุกพร้อม แล้วสิเฮ็ดเป็นสองอย่างให้เบิ่ง เบิ่ง เฮ็ดวิธีการ พาเฮ็ด พี่น้องนี่ เอาออกนะ มันจั่งได้ อันนี้ นี่แก่นแท้ล่ะ โอ้ เนื้อแน่นดีแฮงเลย เบิ่ง เจ็บนิ้วเด้ จกหลาย จกหอยหลาย จกออก จกออกไง จกเอาบัด มันสิได้เบิดเด้ โอ้ มันแข็งแรง มันโตใหญ่ครับ ธรรมดาตัวน้อยมันออกเทิง บ่ออก มันสิได้ทั้งขี้ทั้งอันนั้นมัน ทั้งไข่มัน ใช้ความพยายามเนี่ยครับ มันตัวใหญ่ ธรรมดาจกคาวเดียวเท่านั้นนี่ เปลี่ยนตัวใหม่แม่นบ่ออกตัวนี้ เบิ่งนะ ตัวน้อยๆ เบิ่งกัน เนี่ย เจ็บมือธรรมดามันออกแล้ว ธรรมดาบ่าวเอกินสดๆ เลยครับ แต่มื้อนี้ นี่ ตัวใหญ่แฮง กินเบิดบ่ เดี๋ยวสิพาเอาไปใส่เฮ็ดเมนูอิหยังก็ใส่กับตำบักหุ่งพี่น้อง ใส่มันบ่ ใส่เอาตาลออก ตาออกซะก่อน เนี่ยพี่น้อง ใส่ตาออกเดี๋ยวพาไปเฮ็ด คั้นมดแดงออกก่อน เอาวิธีต่อไป มือก็แฮงเจ็บเอ้า เนี่ยพี่น้อง หลังจากที่จกสดๆ เด้นี่ ตัวสดตัวนี้สด เดี๋ยวผมสิไปคั้นมดแดงซะก่อน คั้นเกลือคั้นมดแดงเอาเมือกมันออก ตัวใหญ่ๆ เลย จกแล้วเมื่อกี้นี่เฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่งแล้ว นี่มากินกับตำบักหุ่งนี่แหละ เดี๋ยวหุ่งกำลังมาครับพี่น้อง ใส่เกลือเด้ ใส่เกลือซะก่อน นี่เป็นบักหอยสดเด้อ บ่ได้ต้มเด้อ ใส่เกลือแล้วเดี๋ยวไปใส่มดแดงบัดนี้ เดี๋ยวพาไปเอามดแดง ไป โอ้ย มดแดงกับต้นเก่าอยู่นะพี่น้อง บ่ได้แกะ โอ้ย กัดกัดกัด คั้นมดแดงออกเด้อพี่น้องเด้อบัดเด้อ สาวเบิ่งซะก่อน เอา ผมไว้แล้วก็มดกัดพี่น้องเลย เพื่อสิได้กินนี่ โอ้ย ยากลำบาก หอยก็หายากแม่ คุมื้อนี้หอยหายากเด้พี่น้อง หอยหายากบ่แฮงเด้บัดนี้ ยังมาใส่มดแดงอีก เอ้า เบิ่ง สดๆ เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง สดๆ เลยวันนี้ คั้นแล้วก็เอาตัวมันออกครับบัดนี้ ตัวมันออกไปเลย เดี๋ยวจั่งไปล้างน้ำใหม่ นี่กินสดได้เลยพี่น้อง ใส่เบิดโตเลยนี่ ล้างออก นำเบิดโตเลย มันตำบักหุ่ง โอ้ย เสียดายเด้อันนี้มันนี่ ไข่เนาะ เสียดายไข่มดแดง เก็บตัวหน่อยก่อน นี่จะมากินหอยดิบนะครับพี่น้อง ใส่ดิบๆ เลย หุ่งบ้านเฮาครับพี่น้อง <coughs> หุ่งบ้านเฮาปลูกเองกรอบดีดีนี่ ฟังเสียงกอยดีปะเนี่ย ตำกินครับนี่เลยบ่มีแจ่ว เอาบักหุ่งอะไรเป็นแจ่ว เดี๋ยวชิมมัน แซ่บแซ่บ มา นั่ง พริกไป กินบ่เบิดนะครับนี่ล่ะ แบบบ้านๆ เลยครับพี่น้อง แบบบ้านเฮาเลย บ่มีหยังมากมายครับ น้ำปลาน้ำตาล มักหวานใส่หลาย น้ำตาลก็ได้ โอ้ย ลมดีแท้เนาะ ลมแรงบ่เนาะ ลมฝนเนาะ พี่น้องได้ยินบ่เนาะ ยินแต่เสียงลมละ <laughs> โอ้ สิกินได้อยู่บ่ล่ะ คือใส่หลายแท้ละบักพริกก็ได้ เทียมมีบ่เนาะ เทียมกระเทียม มีบ่กระเทียมก็ได้ เบิ่ง หาเบิ่งกัน มีดอกอยู่มื้อนี้แหละ ห่วย ทางใดทางต่ำ <laughs> สากก็ได้ มันสิได้เหลาใหม่แล้วบ่พี่น้อง สากจั่งใด๋มาพูดเนี่ย เอา เดี๋ยวมันซะก่อน เข้าตาเด้อ ขั้นตอนต่อไปครับ ใส่ปลาแดก ปลาแดก ใส่หลายแซ่บหลายปลาแดก เข้มๆ เลยเนาะ แซ่บมือเนาะ เอาตอนใส่นำเด้อพี่น้อง เอาตอนใส่ ตอนนำพอดีสีกเด้เนาะ จกเอาไปวะ ใส่ตอนนำจักสองตอนพอดีสีก นัวดี เฮ้ย มันกา ใส่นาวตัว มันกินกับหอยนี่ ใส่ส้มแน่เด้เนาะ ใส่ส้มๆ เป็นแจ่วนะ ตำบักหุ่งอยู่แต่ว่าเฮ็ดแทนแจ่ว นี่ ใส่เบิดเบิ่งเด้อ ใส่นำแน่ เอ้า เบิดหน่วยนี่แหละ เพิ่มสีสันให้มันเนาะ มันบ่ได้แซ่บย้อนนี่ดอก กอกบ่มีพี่น้อง กอกยากหายาก มันอึด มันยามมัน นี่ชูรส ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง โจก หมอยล้นน่ะเนาะ น้ำตาลเปรี้ยวหวานเด้ เฮ็ดเป็นน้ำจิ้ม ต้องเฮ็ดเปรี้ยวหวาน พอเฮ็ดเป็นน้ำจิ้มนะครับ เฮ็ดเป็นน้ำจิ้มบักหอยเด้ ใส่ลงไป โอ้ย ใส่ลงไป ตำพี่น้อง ตำ โอ้ย ทรพีเข้าไปใส่เนาะ ทรพีเนาะ เอ้า พริกเอา มีทรพีพี่น้อง มีก็บ่ได้ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ อึดช้อนอึดบ่วงได้อยู่นะ เดี๋ยวเอาทรพีก่อน คราวเดียวไปเอาทรพีก่อน ทรพี ทรพีผมมาแล้ว เบิ่ง เสียบขึ้นอยู่ แก้ว มา เฮ้ย มาพี่น้องมา กินอยู่วะ น้ำมันสิเหี่ย ใส่ถาด ใส่ถาด เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย มาแล้ว ช้อนเข้ามาแล้ว เนาะ เรียบร้อยบาดนี้ ตำเรียบร้อย ชิมเรียบร้อย มา สวัสดีครับพี่น้องป้องแปว บ่หยังหลายเด้ อยู่ท่งอยู่ท่าไปหาบักหอยมาได้หกเจ็ดหน่วย หน่วยมันสิ 10 อยู่เหรอ 10 หน่วยดอก 10 กว่าหน่วยนี่ล่ะ ตำบักหุ่งแล้วพี่น้องเอ๋ย เอาเนี่ย ตำบักหุ่งแล้ว นี่ปลาแดกก็มี ปลาแดก ปลาแดกตอนบักใหญ่ เห็นบ่ อันนี้บักหอยดิบเด้พี่น้อง แต่ว่าผู้เฒ่าว่า ถ้าเฮ็ดให้มันสุกนี่ ต้องใส่มดแดง ใส่มดแดง คั้นเกลือคั้นมดแดงออก เบิ่ง มาลองเบิ่ง ใส่หน่วยใหญ่นี่ก่อน มันสิล้มปากอยู่บ่ล่ะ เอ้า โอ้ มันสิปาดแล้วพี่น้องเอ้ย ใหญ่โพดเด้ หน่วยใหญ่หลาย ส่งเข้าก่อน เอาอันนี้เป็นแจ่วเด้นี่ ตำบักอันหุ่งนี่เป็นแจ่วแทนนะ เฮ็ด ผู้ใดมักเค็มมักหวานก็ปรุงเอาเอง สุดยอด พี่น้องเอ๋ย สุดยอดหลาย แก้คาว โอ้ย อยู่ท่งอยู่ท่าเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะทรงผอกทรงผมรูปบ่หล่อคือเขาดอก มันแนวเฮ็ดเด้ มันอยู่ท่งอยู่ท่า หากินหาได้ก็มากินเลยนี่ มันแม่นบักหอย โอ้ย สะออน มันสิแซ่บเด้ รสชาติมัน มันผ่อยเด้ มันบ่หยาบเด้ มันสดนะครับ บ่หยาบนี่ รสชาติหวานกรอบ <laughs> แซ่บ ฟังเสียง หอมขนใส่ โอ้ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันใดมา คั้นเกลือเอาอีกก่อน คั้นเกลือมันสิมีเมือกมีหยัง มันสิใส คั้นมดแดงออก รสชาติมันสิกรอบอีหลีเด้ มันสิบ่คือเฮาต้ม คันต้มมันสิหยาบ ต้มนี่หยาบ อันนี้กรอบดีปานหยังนี่ คือเอาตำบักหุ่งใส่เป็นน้ำจิ้มเด้อพี่น้องเด้อ แทนน้ำจิ้มเด้อนี่ อังกา แก่คาว ผมนี่ดีกว่า มา บาดมา ลงซงก่อนนะครับ ซงน้ำนัวก่อน มา เอาละ หอมแดงกัน หอมแดงก็ใส่เป็นหัวเป็นหัวเลย ก็ใส่เบิดหัวกัน บักหอยก็ได้ หัวต่อหัว ตาต่อตา ยอมรับว่าแซ่บครับ แซ่บอีหลี มันหากินยากเลย บักหอยเชอรี่นี่ แต่กี้กัดเข้านำนานบ่ ดำไว้ยามมื้อเช้าเสียจัด ไปมาฆ่าถิ่ม เก็บไข่มันถิ่ม ดับแนวไป 2-3 ปีพี่น้อง เขาก็มาพ้อใหม่ หลงเหลือมันห้วยมันฮ่อง มันจะดับคาว คั้นมดแดงออก คั้นเกลือไข่มดแดงออก เมือกมันบ่มีนะครับ มันเหลือแต่หอยงามๆ หอยใสๆ เลย เอาตามันออกพร้อมเลย ลงท่งก็ตำบักหุ่งเนี่ย ตำเอาเอง อย่างนี้ ผงชูรส น้ำปลา ปลาแดก แซ่บคือเก่า โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งเค็มมัน มันกินทั้งจ่ม หัวหอม ใส่กีบ กีบไปกีบมันหล่น โอ้ คักพี่น้อง คัก คักหลาย มาเด้อ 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 พี่น้องสิได้ยินเสียงบ่ ลมครับพี่น้อง ดูหน้า ลม ลมแฮง ตัวคักอะไรนี่ โอ้ หลายคัก เผิ้งน้อยก็บินเต็ม กวนหูนี่มี เหมือนคนเด้พี่น้อง ทรงบักหอย มันเข้ากัน มันเข้ากับบักหุ่งอะนะ มันบ่มีแจ่วเด้อยู่นา มีแต่บักหุ่งอะพอได้ตำ บ่มีน้ำจิ้มคือเพิ่นดอก บ้านนอกเฮาจักเฮ็ด เฮ็ดก็บ่เป็น น้ำจิ้มก็ได้ แต่มันแนวเจ้าของถนัดนี่แหละ ตำบักหุ่ง ขาดบ่ได้เด้ ตำบักหุ่ง สานบ้านเฮานี่ ว่าสิมีงานแต่งงานบวช งานตาย ไปท่งไปท่า ไปไฮ่ไปนา ไปห้วย ไปฮ่อง อยู่บ้านอยู่เฮือนครับ บ่ว่าจะเป็นยามเที่ยงนี่ คนอีสาน คนบ้านนอกบ้านเฮานี่มักแท้เด้ตำบักหุ่ง บ่ว่าสิอยู่ในเมืองในนา มันเป็นอาหารประจำไปแล้ว ประจำภาค ประจำประเทศไปแล้ว คือผมนี่ขาดบ่ได้เลย บ่าวเอนี่ขาดบ่ได้ ยามเที่ยงเมื่อยๆ มา ตำบักหุ่งมีแฮงยาวๆ เลยพี่น้อง ถืกก้างมัน ก้างบักหอยก็มีบ่ คักแท้พี่น้อง คักหลาย ลมกาย ลมดีเป็นตาหน่าย เรียบร้อย แถมก่อน เสียดายปลาแดก เรียบร้อยครับพี่น้อง บาดแซ่บคัก ตำบักหุ่งใส่หอยครับ หอยดิบ โอ้ เทื่อหน้าก็สิไปลองอีกอยู่ดอกครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เอาแบบปิ้งเนาะบาดเนาะ มันสิหยาบบ่ เหี่ยเข้าตาพี่น้องเอ้ย แสบ โอ้ย มื้อนี้ก็พอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พอส่ำนี้ซะก่อน ผมสิโพสต์ไว้ใน Facebook เนาะ บางท่านก็อาจจะบ่เข้าใจว่ามันเป็นหยังคือ กดเข้าไปใน กดถูกใจเนาะ กดบ่ได้ กดติดตามกดบ่ได้นั่น เดี๋ยวผมแชร์ลิงก์ไปใน YouTube เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องอยากเข้าไปกดไลค์ กดถูกใจ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ก็เข้าไปในช่อง YouTube เด้อพี่น้องเด้อ มันจั่งสิกดได้ อีกช่องทางหนึ่งคือเข้าไปในช่อง YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่า ส.กินเกลี้ยง Channel มันก็สิขึ้นนี่ละ วิดีโอคลิปเฮานี่ล่ะ ที่ผมลงนี่ล่ะ มันก็สิสามารถกดติดตาม กดถูกใจได้ ขอบคุณสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นเข้ามาติดตาม เข้ามารับชมทุกคนเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง มื้อนี้บ่าวเอ ส.กินเกลี้ยง ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง สำบายดีครับ สวัสดีครับ